ครับ แล้วทำไมถึงมาทำเป็นสสครับตอนนี้
ครับ ก็หลังจากลาออกจากธนาคารแห่งประเทศไทย จริงๆผมลาออกมาก่อนนะครับ ไม่ได้ลาออกเพื่อมาลงที่ก้าวไกล ผมลาออกมาแล้ว แล้วก็ กำลังพักผ่อนอยู่ อยู่ในช่วงพักผ่อนครับ ก็ได้โชคชะตาฟ้าลิขิต ทำให้ได้มาเจอกับอดีตเลขาธิการพรรค แล้วก็สสก้าวไกลในยุคนั้นนะครับ ก็ได้คุยกัน แล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากสร้างความเปลี่ยนแปลง อยากให้ ประเทศไทย ที่ลูกหลานเราเนี่ยโตขึ้นมาครับ มันเปลี่ยนแปลง มันมันดีกว่ารุ่นที่เราเติบโตขึ้นมาครับ ก็เลย ตัดสินใจมาอยู่กับก้าวไกลมาลงเป็นผู้แทนราษฎรของก้าวไกลครับ
อ๋อเยี่ยมเลยนะครับ แล้วแล้วประเด็นที่อยากจะผลักดันมากๆเลยนะครับ ในการเป็นสสเนี่ยมีกี่ประเด็นแล้วก็ กำลังทำถึงขั้นตอนไหนบ้างแล้วครับตอนนี้
ครับ ก็ประเด็นที่ผลักดันตอนนี้นะครับ ก็ผมเนี่ยก็อยู่ใน กรรมาธิการ ที่เกี่ยวข้องกับพวกเรื่องการเงินเรื่องเศรษฐกิจนะครับ ก็จะอยู่ในกรรมาธิการเรื่องการเงินการคลังนะครับ กรรมาธิการแก้ไขปัญหาหนี้สินความยากจนและความเหลื่อมล้ำนะครับ แล้วก็กรรมาธิการงบประมาณที่เมื่อสักครู่สสพึ่งเนี่ยได้ได้พูดถึงไปนะครับ ก็จะดูแลปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ การเงินการคลังเศรษฐกิจ แล้วก็เรื่องปัญหาหนี้สินนะครับหนี้ครัวเรือนต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็ประเด็นที่อยากขับเคลื่อนจริงๆก็คือคน บอกว่าประเทศไทยเราเนี่ยปัญหามันเยอะ ปัญหาเชิงโครงสร้าง เยอะนะครับ ก็อยากจะมาแก้ปัญหาเนี่ยอยากจะแก้ที่โครงสร้างจริงๆไม่ได้อยากจะแก้ที่ปลายเหตุนะครับอยากจะมาแก้แก้ให้ครั้งเดียวแล้วจบแล้วมันดีขึ้นไปเลยไม่ต้องมาคอยแก้ซ้ำแก้ซ้อนแก้ทุกปีนะครับ
ไม่ไม่งั้นประเทศไทยเราก็จะวนอยู่อย่างนี้นะครับ
อันนี้ ไม่งั้นเราก็จะวนอยู่อย่างนี้ใช่ครับเพราะวนมาตั้งนานแล้วนะครับอันนี้ก็
ไม่โตสักที
เอ่อ เราอยากจะให้ลูกหลานเราโตขึ้นมาในประเทศแบบไหนใช่ไหมครับปทุมธานีหรือจังหวัดไหนก็ตามนะครับ สิ่งพื้นฐานที่ต้องการเนี่ยยังไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจเลยเอาเรื่องพื้นฐานก่อนเลย ตื่นมานะครับอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า นี่นะครับผม
อ๋อมีมาด้วย
พกอุปกรณ์ประกอบ
ตอนนี้เท่าไหร่ครับพี
<laughs> มาด้วยนะครับ
เอ็ม
ตอนนี้ก็ หกสิบกว่านี่ยังดีนะครับเนี่ย
หกสิบกว่านี่คลาส
หก
เอ คิว ไอ เอ่อ พี เอ็ม เลยเหรอโอ้
พี เอ็ม เนี่ยนะครับประมาณหกสิบแปดนะครับก็เมื่อเช้านี้ก็เป็นร้อยนะครับ
อ๋อครับครับ
สิ่งที่ พื้นฐานอย่างเงี้ยอากาศน้ำใช่ไหมครับน้ำประปา ระบบขนส่งสาธารณะนะครับที่ปทุมนี่ก็ได้ข่าวว่าเดินทางกันลำบากอยู่ใช่ไหมครับก็
ใช่ใช่ปัญหาเยอะเลย นะดอกเตอร์โจนี่จริงๆแล้วคิวทองมากๆนะครับ
สี่ปีข้างหน้าเนี่ย
กว่าจะได้ตัวมาก็ยากเหมือนกัน เห็นไปออกข่าวรายการทีวีบ่อยมากเรียกสัมภาษณ์ล่าสุดสัมภาษณ์เรื่องอะไรครับ
อ๋อหลังๆหลังๆน้อยลงไปครับล่าสุดเนี่ยสัมภาษณ์เรื่อง ก็ ดิจิตอลวอลเล็ตอีกครับ
Digital Wallet
<laughs> ก็
Digital Wallet คิดว่าจะได้ไหมครับ จะผ่านไหมครับ เอาอย่างนี้ดีกว่า
ดิจิตอลวอลเล็ตก็ ที่เขาถามที่เขาสัมภาษณ์ล่าสุดนี้ก็ไปลงในไทยรัฐไทยรัฐ plus นะครับก็ถามว่ามันถึงทางตันหรือยัง
ครับ
นะครับ ผมก็มองว่ามันยังไม่ตันเพราะมันยังมีทางไปต่อถ้าจะทำจริงๆเนี่ยมันคงไม่ตันนะครับแต่ที่มันไม่เกิดเนี่ยก็ไม่รู้ว่า
ครับ ทำไม่จริง
ทำไม่จริงหรือเปล่าอันนี้ก็สงสัยอยู่นะเป็นความสงสัยส่วนตัวสงสัยส่วนตัวเพราะว่าถ้าจะทำจริงๆอ่ะมันก็มีทางให้ไปได้หลายทางอยู่นะครับ
อันนี้กระซิบกันเบาๆนะครับยังไม่อ่า แต่ต้องไม่ผิดกฎหมายเนาะ
ถ้าเชื่อ
อ่า
ถ้าเชื่อมั่นจริงๆว่าทำแล้วดีเนี่ยก็
ทำเลย อ่า
ก็ลองทำให้เกิดขึ้นมาดูนะครับว่า เสนอเข้ามาเป็นกฎหมายในสภาได้เลยนะครับก็คืออันนี้ก็ ก่อนหน้านี้ก็ ส่งไปกฤษฎีกาให้กฤษฎีกาตีความใช่ไหมครับตีความกลับมาก็เหมือนบอกว่าก็ให้ทำตามกฎหมาย <laughs> ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับว่าเราต้องทำอะไรตามกฎหมาย
ตอบเหมือนไม่ได้ตอบ
ใช่ก็เพราะฉะนั้นนะครับผมว่าก็ถ้าอยากจะทำเนี่ยก็เสนอมาเลย
แล้วอีกคำถามหนึ่งนะครับ คำถามเด็ดเลย ตอนนี้เศรษฐกิจเราวิกฤตหรือไม่วิกฤต
เศรษฐกิจนะครับ ก็
เป็นคำถามที่ถกเถียงกันมากเลยนะครับอันนี้
เป็นคำถามที่ถกเถียงกันมากเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยเอาคำถามนี้เนี่ยไปไปถามในกรรมาธิการหลายกรรมาธิการที่มีหน่วยงานทางเศรษฐกิจเนี่ยเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติก็ดี
แบงก์ชาติ
แบงก์ชาติก็ดีนะครับก็ถาม
หอการค้ามาไหม
หอการค้าไม่ได้ไม่ได้เชิญมาใน
ไม่ได้เชิญ อ่า
กรรมาธิการนะครับก่อนหน้านี้ก็คือเขามีแบงก์ชาติ
สภาพัฒน์อ่า
สภาพัฒน์สำนักงานเศรษฐกิจการคลังเนี่ยเข้ามาชี้แจงใน
อ่าสำนักงานเศรษฐกิจอ่า
กรรมาธิการงบประมาณก็ถามไปนะครับก็ได้คำตอบถ้าพูดสั้นๆก็คือไม่ไม่ได้วิกฤตตามเกณฑ์ชี้วัด
สรุปว่าไม่วิกฤต อ่า
ตามเกณฑ์ชี้วัดของนานาชาติที่ World Bank เขากำหนดหรือไอเอ็ม
ครับ
เอฟ เขากำหนดเนี่ยเราอ่ะไม่ได้วิกฤตแต่ว่าตอนนี้มันกลายถูกทำให้เป็นวิกฤตทางวาทกรรมมากกว่าผมว่า
แต่ประชาชนก็บอกว่าขายของไม่ค่อยได้นะ
อันเนี้ยผมว่าจะจริงครับจริง
อ่า
เพราะว่า อย่างที่เราเห็นนะครับตัวเลขคนติดหนี้เนี่ย
ครับ
มันสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับตัวเลขหนี้สินเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเดือนเดือนหนึ่งเราก็ต้องไปใช้หนี้ใช้ดอกเบี้ยนะครับจนเงินมันหมดแล้วเนี่ยมันก็ไม่เหลือเงินไปใช้จ่ายอะไรมากมาย
ถ้าถ้าเราไม่แจกเงินดิจิตอลเนี่ย ดอกเตอร์โจมีข้อเสนอยังไงบ้างครับในการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ผมไม่อยากจะทำอะไรที่ฉาบฉวยเพราะบอกแล้วว่าการแก้ปัญหาเนี่ยอยากจะทำให้มันยั่งยืนนะครับไปจนถึง
อ่าแก้ที่โครงสร้าง
ไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
สิ่งที่จะยั่งยืนได้ดีที่สุดนะครับก็คือ เราพูดว่าต้องแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างเพราะนั้นก็ต้องเปลี่ยนโจทย์ปัญหา นะครับมาเป็น สิ่งที่กระตุ้นเศรษฐกิจ ปัญหาของคนปทุม เช่น เรื่องโดยสารสาธารณะ รถเมล์เราวิ่งผ่านมีกี่สายครับพี่ไม้
น่าจะมีอยู่ประมาณสองสาย
อ่านะครับทำไมเราไม่เพิ่ม
เส้นนี้
ทำไมเราไม่ทำรถไฟฟ้า อี วี ที่เป็นรถเมล์ให้มาวิ่งนะครับ
เขาบอกวิ่งแล้วขาดทุน
เพราะว่าอันเนี้ยมันยังมีเอ่อเขาเรียกว่า ถ้ามันวิ่งจนเครือข่ายมันครอบคลุมเนี่ย คนก็จะหันมาใช้นะครับ อันนี้มันเป็นปัญหาเหมือนไก่กับไข่
อืม
คือถ้าหากบริการไม่ดีหรือทำไม่ดีวิ่งไม่ครอบคลุมนะครับ คนก็อาจจะยังไม่หันมาใช้ แต่ว่าพอทำดีเมื่อไหร่แล้วเนี่ย มันก็คนจะหันมาใช้เยอะขึ้นแน่นอน และถึงแม้จะขาดทุนนะครับ บริการสาธารณะแบบการขนส่งเนี่ยหรือรถเมล์เนี่ย เป็นอะไรที่ขาดทุนได้ แล้วรัฐเนี่ยควรจะสนับสนุนดีกว่าการเอาเงินไปแจก แล้วก็บริโภคแค่ครั้งเดียวแล้วหมดไป
อืมครับ
นะครับ อันนี้เราจะกระตุ้นตั้งแต่เรื่องของการผลิตเลยนะครับ ผลิตรถไฟฟ้า ผลิตแบตเตอรี่ ผลิตอะไรก็ตามที่มาเป็นชิ้นส่วนของรถเมล์ไฟฟ้าที่จะเอามาวิ่ง แล้วเราคงไม่ได้
ทุกทุกอย่างที่เรามองคือเรามองระยะยาวเนาะเห็นผลระยะยาวอาจจะขาดทุนบ้างในระยะแรกแต่ว่าในสุดท้ายเนี่ยก็คือเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในระยะยาวถูกไหมครับ
ใช่ครับ แล้วก็สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราทำมาคือไม่ได้หวังที่จะให้มันกำไรอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แต่ว่าเราต้องทำให้ดี และให้คนหันมาใช้เยอะๆ
อืม
ถ้าเราดูประเทศที่เขาเจริญนะครับ คนจะใช้ขนส่งสาธารณะเยอะ คนจะไม่ค่อยใช้รถส่วนตัว
ใช่เลยครับใช่
นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบริการของเขาดี แล้วพอคนมันใช้เยอะ การขาดทุนมันก็จะน้อยลงน้อยลง แล้วบางสายก็จะกลับมามีกำไร อันนี้เราก็ถ้าเป็นที่ในในกรุงเทพเนี่ยเราก็จะเห็นรถไฟฟ้าของรถเมล์ไฟฟ้าของเอกชนบางสายเนี่ยก็วิ่ง เขาก็เริ่มหันมาทดลองหันมาวิ่งกันเยอะนะครับ ซึ่งเท่าที่ผมได้พูดคุยกับเขามาเนี่ยเขาก็ยังขาดทุนอยู่ แต่เขาก็คิดว่ามันเป็นการที่จะมาเรียนรู้แล้วก็เปลี่ยนแปลงนะครับ
ทีนี้เรามาดูเศรษฐกิจภาพรวมดีกว่านะครับ
ครับ
ของประเทศไทยเราในอีกสี่ปีข้างหน้ามองยังไงครับและก็ปทุมธานีในอีกสี่ปีข้างหน้าจะเป็นรูปแบบไหนครับ
ภาพรวมก็สำหรับปีนี้เนี่ยก็น่าจะดีขึ้นกว่าปีที่แล้วนะครับ ตามคาดการณ์ของหน่วยงานทางเศรษฐกิจหลายหน่วยงานเนี่ย แต่คำว่าดีกว่าเนี่ยมันก็คือว่าในภาพรวมว่า จี ดี พี มันโต อัตราการเติบโตเนี่ยมันเพิ่มขึ้น แต่มันไม่ได้บอกว่ามันไปโตตรงไหนนะครับ มันอาจจะไปโตตรงส่วนที่มันกระจุกอยู่อยู่ในกลุ่มที่เป็นบริษัทขนาดใหญ่ แทนที่มันจะกระจายลงมาที่พ่อค้าแม่ค้ารายเล็กนะครับ อันนี้เป็นปัญหาที่เราจะกระจายรายได้จากข้างบนลงมาได้ยังไงนะครับ มันก็คืออะไร มันก็คือการต้องไปแก้ปัญหาเรื่องการแข่งขัน
การผูกขาดหรือเปล่า
ถูกต้อง ก็คือการผูกขาดว่าเราจะทำยังไงให้มีการแข่งขันให้รายใหญ่ไม่ผูกขาดและรายเล็กเนี่ยสามารถลืมตาอ้าปากได้เพราะถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นนะครับ จี ดี พี เราก็โตเราก็พูดได้ว่าเศรษฐกิจขยายตัวแต่ปรากฏว่าถ้าเรามาดู
พ่อค้าแม่ค้ารายย่อย
บนท้องตลาดจริงๆ
อ่ายังขายไม่ได้อืม
พ่อค้าแม่ค้าก็ยังลำบากลืมตาอ้าปากก็ยังไม่ขึ้นยังมีหนี้สิน
ครับ อันนี้คืออันนี้คือสิ่งที่เป็นปัญหาระยะที่เราจะต้องแก้ไขระยะยาวเพื่อจะให้เศรษฐกิจรากหญ้านะครับเศรษฐกิจ
เหมือนเดิม
เอส เอ็ม อี ได้เติบโต ได้แข่งขันมีโอกาสแข่งขันได้มากขึ้น
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมัน ปัญหาเศรษฐกิจหรือปัญหาอะไรก็ตามครับมันมันคงไม่ได้แก้แก้ง่ายด้วยการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทแล้วทุกอย่างจบ
ครับ
ทุกอย่างเนี่ยมันเชื่อมโยงมันมีเรื่องของสาเหตุว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นแล้วถ้าเราหาสาเหตุไปเรื่อยๆนะครับมันก็คือมาจากการที่มีโครงสร้างกฎหมายโครงสร้างของการ กำหนดอำนาจเนี่ยที่มันเอื้อทุนใหญ่
ครับ
ทำให้เนี่ยคือสิ่งที่ก้าวไกลกำลังผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงว่าเราอยากให้เกิดการแข่งขันที่เท่าเทียมเกิดการสนับสนุน
ครับ
เอส เอ็ม อี เกิดการ กระตุ้นจาก ฐานรากขึ้นมาข้างบนที่มันยั่งยืนนะครับเราคงไม่ได้มองอะไรที่มัน
ครับ
ทำแบบสั้นๆฉาบฉวยแบบ แล้วมันก็จบไปนะครับ
อืมครับก็เป็นนโยบายพรรคก้าวไกลเลยนะครับที่เราจะทลายทุนผูกขาดนะครับแล้วก็นโยบายพรบสุราก้าวหน้าของเราเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนโยบายที่จะทลายทุนผูกขาดนะครับห้าสิบปีที่แล้วเรามีบริษัทเบียร์อยู่ สองสาม บริษัท นะครับปัจจุบันนี้ก็มีอยู่แค่ สองสาม บริษัทอยู่แค่นั้นนะครับเป็นการผูกขาดอย่างหนึ่งถ้าเกิดเราสามารถที่จะผลักดันพรบสุราเสรีได้เนี่ยเป็นการทลายทุนผูกขาดได้อย่างแรกเลยนะครับและเราก็จะทำต่อไปเรื่อยๆ เหตุสาเหตุที่เราทำได้เนี่ยนะครับเพราะว่าก้าวไกลเนี่ยเราไม่รับเงินจากนายทุนนะครับนายทุนใหญ่จะมาบริจาคให้เราเนี่ยเราปฏิเสธเพราะว่าเราถ้าเกิดเราเข้าไปเป็นรัฐบาลแล้วนะ เราไม่รับเงินจากเขาเราสามารถที่จะไปแก้ไขกฎหมายเพื่อ ทลายทุนผูกขาดได้
ใช่ครับอันนี้แหละคือเรื่องของความ เขาเรียกว่าความทับซ้อนของผลประโยชน์นะครับ
ครับใช่ถ้าเราไม่รับเงินเขาเราก็ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนที่เห็นนะครับบางทีพรรคก้าวไกลเนี่ย ป้ายหาเสียงมีนิดเดียว <laughs> นะครับรถแห่หาเสียงมาอยู่คันเดียว
อืม
เพราะเราใช้ทุนตัวเองนะครับเราไม่ใช้ทุนของทุนผูกขาดหรือทุนใหญ่นะครับถ้าเราใช้เงินจากทุนใหญ่สุดท้ายก็จะเหมือนพรรคการเมืองทั่วๆไปที่นะครับรับเงินนักการ รับเงินนายทุนมาแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับก้าวไกลเราไม่เป็นแบบนั้น
ใช่ครับอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่ เปลี่ยนแปลงการเมืองของไทยเพื่อมาเปลี่ยนแปลง กฎหมายเพื่อมาเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเพื่อมาเปลี่ยนแปลงอนาคตของประเทศไทยนะครับมันเริ่มจากจุดเล็กๆจุดนี้จริงๆนะครับว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยก็คือเชื่อมโยงแล้วก็เป็นของประชาชนจริงๆก็จะได้รับการสนับสนุนจากประชาชนจริงๆนะครับเราไม่ได้รับเงินเป็นก้อนใหญ่ๆก้อนละสามล้านห้าล้านอะไรจาก บริษัทขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ไปทำนโยบายที่เอื้อกับบริษัทขนาดใหญ่แล้วก็ไปกีดกัน ป้องปกป้องผลประโยชน์ให้กับพวกพวกบริษัทใหญ่อย่างนั้นนะครับ
ผมได้ยินว่าบางบริษัทโทรมาจะบริจาคร้อยล้านนะ
<laughs>
มีพวกมีมีมีทางทีมข้างในข่าววงในบอกมาแต่ว่าเราปฏิเสธนะครับเพราะถ้าบริจาคกันขนาดนั้นเนี่ยสุดท้ายเราเข้าไปเราก็ไม่ต่างจากพรรคการเมืองอื่นๆที่เข้าไปรับเงินนายทุนแล้วก็ทำงานเพื่อนายทุนนะครับทุกวันนี้ถ้าเกิดพี่น้องเห็นนะครับสสก้าวไกลจะทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักนะครับไม่ได้เอื้อในทุนเลยเราจะเข้าไปลดราคา
อืม
น้ำมันไฟฟ้านะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่แก้ได้แต่ว่ารัฐบาลอื่นๆไม่ค่อยอยากจะทำกันนะครับเพราะ
อืม ต้องบอกว่าที่ ของก้าวไกลเนี่ย การลดน้ำมันการลดราคาน้ำมันลดราคาไฟฟ้านะครับมันต่างจากสิ่งที่เราเห็นที่ผ่านมาที่ผ่านมาในช่วงปลายปีเนี่ยเราเห็นการลดราคาค่าไฟฟ้านะครับไปลดค่า เอฟ ที จริงๆอ่ะมันลดตอนนี้นะครับแต่ว่ามันก็ไปปูดตอนหลัง
เนี่ยเริ่มเพิ่มมาแล้วฮะเริ่มขึ้นราคากลับมาอีกแล้ว
ก็คือ ลดตอนนี้ก็คือ พักเป็นหนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวตอนหลังเนี่ยพวกเราก็ต้องมาจ่ายคืนอยู่ดี
คือปัจจุบันนี้เป็นการลดราคาชั่วคราวนะครับสุดท้ายเราต้องไปจ่ายเพิ่มเอาคราวหลัง